สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารม มื้อนี้เซลกาสิพามาเบิ่ง แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ดี ที นะครับ เซลกาไปตีเทิร์นมานี่คันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่น นะครับ มีโรตารี่พร้อมเด้ครับโรตารี่เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ปูนอยู่ทางรถปาเดชพุ่น ให้เบิ่งสภาพนะครับ นี่ คันนี้แหละนะครับได้ สามแสนแปดหมื่น รถก็ถือว่า งามโอเคอยู่นะครับสภาพโรตารี่ยังงามๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใหม่ดอกโรตารี่ <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งชั่วโมงนะครับ สี่พันสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ อู้มาตรฐานแห่งมาตรฐาน สภาพโอเคอยู่นะครับ ผานก็เป็น สองสองห้า อี Heavy พัดนะครับเป็นผานโค้งหนักของ สี่สิบ แรง ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดอยากตีเทิร์น โทรสอบถามเซลกาได้นะครับเบอร์โทรอยู่ชื่อคลิปนะครับ ประมาณนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ